ทุกคนคะ วันนี้เราจะไป ล่องเรือคายักกันค่ะ ไป ไปกัน
อุ้ย โอ้ย เพื่อนนะ ทำไมอ่ะ เซตโพเดนแฮซี่กูวันโพเด โอ้ย หืม จะไปถึงอุโมงค์แล้วลูก เราจะไปถึงนู่นแล้วทุนแดนเออ เออ Kom igen! Heja morsa! Hej!
อะไร โอ้ยรังนอก นี่ก็ Gud, vad fin här. อะไรอ่ะ โอ้ ดุง ดุง เออ ลมไงลูก จึง กลัวไหมลูก
ไม่ทำไมไม่กลัว
อ่า อืม ดึงก็ดึงก็ดึง
Det är faktiskt
โอ้โหเหนื่อยมาก
เออ ไม่ไม่ก็ได้นะ
ไม่ไม่ไม่ Mamma, mamma tror inte att det, idag är det bra dag.
ใครตัว โอ้ย tillbaka.
เออ Läskigt. <laughs> ดึง ดึง ดึงหมดแล้ว
สนุกอยู่
เหรอ
อ๋อ
โอ้โห อกกระฟุดตะเลย
ใช่ Vågorna kommer ju hitåt.
อืม อืม เอ้ย
Jag puttar.
ไม่ต้องพุตตะเห็ด
Mamma vill att vi ska åka in i buskarna. ไม่เอานะคะ เอา fisken ไหม
ได้นะ
ไม่ ไปดู
สวยมาก
นั่นไง
ไหน
Ja, men du hade en
อะไรนะคะ
Trevligt.
Trevligt. Nu kan du gå. Först.
โอ้ยเหนื่อยมากเลยค่ะ โอ้ยกว่าจะขึ้นมาได้ วันนี้ลมแรงมากขอบอกแบบอื้อหือสุดยอดมาก แต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สวยงามของพวกเรานะคะ ก็ วันนี้ก็พาไปแบบชิลๆง่ายๆนะคะ พาไปชม ทัศนียภาพที่สวยงามนะคะ ของในเวิ้งน้ำบ้านเรานะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้ด้วยนะ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วย ขอบคุณมากๆค่ะ ไปแล้ว